คือเหมือนกับว่าตอนคือพวกเนี้ยคุณสรยุทธผมจะเปรียบเทียบตลอดว่าเหมือนกับหมอผีที่อยากเป็นหัวหน้าเผ่า คือเขาก็จะต้อง create ว่ามีสิ่งชั่วร้ายอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชนเผ่าเราจะต้องไปปราบไอ้คนพวกนี้มันไปล่าสัตว์มันไปหาอาหาร
อืม อืม
ไปวิ่งไปออกกำลังไปอะไรกลับมา ในหมู่บ้านไม่ได้ก็ต้องหาสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมา
อืม
ซึ่งมันก็จะเสนอปีศาจไงซึ่งผูกขาดกับปีศาจทักษิณ
อืม
ไปบอกว่าโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้เป็นล้มเจ้าใช้ผังล้มเจ้าใช้ทุกอย่าง
อืม
มากระทำกับในฝั่งอดีตนายกทักษิณแล้วก็เฮดทั้งหมดข้างบนก็เป็นอดีตนายกทักษิณ
อืม
แล้วอยู่ๆพอถึงเวลาตอนนี้เนี่ยก็พลิกกลับมาเลยว่ากลายเป็นว่า
อืม
ไม่มีเรื่องเหล่านี้แล้วแล้วเรื่องเหล่านี้กระบวนการเดิมซึ่งตัวพี่อ้วนเดิมก็เคยโดนเรื่องอะไรนะปฏิญญาฟินแลนด์ไปตะโกนที่หัวเรืออะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่าเอ้ยมันก็เป็นการกล่าวหาไปแล้วเพราะผมไม่ได้อยู่บนหัวเรือด้วยแต่ว่าพอถึงเวลากลายเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างคลีนหมด
อืม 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 อืม
แล้วก็กลับไปเป็นก้าวไกลรับเผือกร้อนอันนั้นไปหมด
ครับ
ก็คือเป็นการ create ปีศาจซึ่งเขาก็มาดูว่า การงานคนไหนมีจุดอ่อนคนไหนสามารถใจอ่อนแล้วก็จะดึงมาร่วมคนไหนมีตัวที่เราให้ไปต่อรองได้มากกว่า
อืม อืม
ลักษณะมันเป็นแบบนี้ทีนี้ถามว่าจะจัดการทั้งสองคนได้ไหมทั้งสองพรรคได้ไหม
อืม
ก็มัน292อ่ะคุณสรยุทธ์
อืมมันก็ต้องแยก
พอ 292มาบวก
อืม
พอมาใช่มันก็ต้องแยกปลาแยกน้ำออกจากกันใช่ไหมน้ำมันก็ไม่มีชีวิตชีวาเดี๋ยวก็ตะไคร่ขึ้นเดี๋ยวก็
อืมเข้าใจ
ไอ้อะไร ลูกน้ำยุงลายมาไข่ไอ้ปลาก็กระเดวกระเดวตายก็แยกออกจากกันแล้วก็ทีละอันก็อ่ะตอนนี้ก็ก้าวไกลก่อนเดี๋ยวก็เพื่อไทย
เออ เออ อืม
แล้วก็โดนลักษณะนี้คืออยู่ๆจะบอก
คือคุณศิธากำลังบอกคุณศิธากำลังบอกประเด็นที่คล้ายๆที่เขียนก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายเขาคือต้องแยกต้องจัดการกับก้าวไกลก่อนอันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะเขามองอย่างนั้นนะคุณศิธามองถูกไหม แล้วถึงเวลาถ้าเขาจัดถ้าเพื่อไทยยอมไปอยู่กับเขา วันหนึ่งจัดการก้าวไกลเสร็จเข้ามาจัดการกับเพื่อไทยอยู่ดีนั่นแหละ
คุณสรยุทธ์ลองนึกภาพว่า คนที่เคยเกลียดเอางี้ดีกว่าเคยเกลียดอดีตนายกทักษิณเนี่ย
อืม
อยู่ๆพลิกกลับมาฟึบเลยเนี่ยเขาจะมารักเลยมาเชียร์เลยมาอยากให้กลับบ้านเลยไหมจากที่พยายามไล่ออกมาเนี่ยทุกวันเนี้ยพอไม่พูดเรื่องกลับคนเหล่านี้เงียบกริบเลย
อืม
ไม่มีพูดเลยว่ากลับมาติดคุกมาต้องเลยไม่มีเลยแต่ในใจลึกๆอ่ะเขารู้สึกอย่างไรเขาเก็บไว้ก่อนรอขอยืมมือให้ไปฆ่ากันก่อนให้ไปทำลายกันก่อนให้แยกจากกันให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกูแน่ผมเชื่อแบบนั้นนะ
อืม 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 อืม
และในส่วนของคนที่เคยรักอดีตนายกทักษิณเนี่ยออกไป
อืม
เลือกตั้งครั้งนี้ก็10 ล้านคนละครั้งที่แล้วที่ถึงเวลาท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
อืม
ออกไปเป็นคุณจตุพรเป็นใครที่คุณณัฐวุฒิออกไปแล้วก็แกนนำม็อบพอนำไปแล้วก็เขามาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันเนี่ยจนกระทั่งล้มหายตายจากกันไปเป็นร้อยศพอย่างเงี้ย ถึงเวลาเขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตลอดแล้วก็สู้กับเผด็จการจนเขาได้อินไปแล้วล่ะว่าไม่เอาเผด็จการถึงเวลาเนี่ยกลายว่าไปรวม
อืม
อันนี้แหละที่เขาจะกลับมาโกรธล่ะเขาแล้วถามว่า
อืม
พอโกรธแล้วมันจะกลับมาดีไหมอ่ะตรงเนี้ยมันอันตรายไงคุณสรยุทธแล้วมัน
อืมเข้าใจ
กลายเป็นว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งตรงข้ามกันแล้วไม่เอากันอย่างเงี้ยมันยังเข้าใจแต่เป็นคนที่เราไปถวายชีวิตแล้วถึงเวลากลายเป็นว่า กลับไปอย่างงู้นแล้วก็เอาแล้วก็คือแบบเหมือนแล้วพวกกูล่ะอย่างเงี้ยมัน อันนี้มันโหดร้ายแล้วแบบมันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมด้วยความเคารพคือถ้าเกิดอยู่ในพรรคผมก็จะพูดกับท่านผู้ในที่ประชุมพูดอะไรเงี้ยให้เห็นว่าภาพมันเป็นแบบนี้แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ไป
คือม
report กันยังไง
ันต้องไม่ลืมคนที่สูญเสียไปในเหตุการณ์99ศพอ่ะพูดกันตรงๆแบบนั้น
คือทั้งญาติพี่น้องทั้งคนที่อยู่ร่วมเหตุการณ์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไงผมถึงบอกว่า มันไม่ใช่สุดซอยไงพี่สรยุทธมันเป็นสุดถนนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือ เราเดินอย่างอื่นดีไหมผมเชื่อว่า ถ้าเกิดเดินหน้าแบบตรงไปตรงมาจับมือกันแล้วก็ยืนอย่างเงี้ยไอ้กฎกติกาที่บิดเบี้ยวให้เขาแก้ไขปัญหาเขาไม่ใช่เราไปแก้ไขปัญหาให้เขา
อืม อืมอืม
หรือบอกว่ากลัวเสียงข้างน้อยจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วเดี๋ยวกลัวจะมีงูเห่าแทนที่จะมีงูเห่าก็ยกไปทั้งฝูงเลยแล้วก็เข้าไปอยู่กับเขาเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น
อืม อืม กลาย
อืม
เป็นพญางูกับเขาเลยว่างั้นเถอะ
มัน ยิ่งกว่าจงอางมันจะกลายเป็นพญานาคอยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ
เออ
อืม
นี่กำลังบอกใช่ไหมว่าประมาณว่าด้วยความเคารพคุณทักษิณด้วยความรัก เกรงว่าคุณทักษิณจะถูกหลอกอีกรอบใช่ไหม
ความรู้สึกผมนะครับความรู้สึกผมกลัวแบบนั้นแล้วก็ผมเสียดายในแบบความรู้สึกของประชาชนซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเขาก็ แบบเหมือนลังเลอะว่าแบบเอ้ยจริงหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าจากที่ผมพูดผมยังโดนทัวร์ลงยับเลยไงแล้วมันที่สำคัญคุณสรยุทธมันไม่ได้ลงเฉพาะแดงไม่ไอ้เฉพาะแบบคนที่ไม่เข้าใจแบบเอาตามแบบพรรคว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นอ่ะ
อืม
มันทั้งแดงทั้งส้มนะ